ไปแล้วค่ะ น้องจะไปอยู่เมืองลาวแล้ว สปป.ลาวแล้ว ต้องเอาไปขึ้นข้างนอกค่ะ เพราะว่าหัวลากเข้าไม่ได้นะคะ ขึ้นหัวลากกลับ ขนาดเจจ้านั่งยางน้ำพุยางน้ำกลนผู้บ่าว Fc เจจ้ายางน้ำกลนผู้บ่าว Fc จะเบิ่งเอา ปฏิบัติธรรม ขึ้นคู่กับรถเกี่ยวนะคะ อ้าวอ้าว เขาเฮ็ดหยังกัน เบิ่งค่ะ พระเอกจักยืนเว้าหยังจ่มหยังดอก <laughs> อันนั้นน่ะนางมันลายนี่นางเอกนางเว้าอยู่นี่แหละ อันนั้นนางมันลาย อันนั้นพระเอก อันนี้นางเอกคนเว้าเด้อ อันนั้นนางมันลาย เสื้อดำ นางเอกมื้อนี้ใส่นางเอกใส่เสื้อขาว พระเอกคู่กันเนาะ อันนั้น ตัวอิสา มันเพี้ยน มิตรภาพนะคะ มิตรภาพระหว่างประเทศ บอกตรงๆว่าไม่เคยรู้จักนะคะ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย ก่อน รอบที่มาชลบุรีทางฝั่งพ่อของน้องน้องสร้าง พ่อของ Fc นะโทรมาหาว่า เออคุณโดม อันไปเบิ่งรถให้แหน่ข้อยสิซื้อรถมาประเทศลาวเลาว่า เออ พาไปเบิ่งรถแหน่ บัดนี้ก็หายไป โดนเติบค่ะ โทรไปก็บ่ติดเนาะแม่นบ่ เพราะว่าเพิ่นบ่บันทึก LINE เบอร์เราไว้ LINE มันก็บ่เด้งแม่นบ่ หัวลากมาแล้วค่ะ เพิ่นก็ไว้วางใจเราพามาหา ก็ได้ตามเป้าหมายที่เพิ่นต้องการแหละค่ะ Fc ค่ะ เพิ่นจำเพาะเจาะจงแหมว่าเออต้องเป็นรถรุ่นขนาดกลางบ่เอารุ่นใหญ่จั่งซี้อะ ราคาประมาณนี้ประมาณนี้จั่งซี้ค่ะ โอ้ย ก็โดนอยู่ซ้ำสิหาได้หลายมื้อใช้เวลาหลายวันมากเลยนะคะ <laughs> โรเบิร์ต ไปสองคน พูดถึงว่าอยากก็อยากกินอันนั้นนะ
อะไร อันนี้ขึ้นไปด้วยกันสองคนเลยใช่ไหม
ค่ะ ประหยัดเงินไปตั้งเยอะค่ะ ไปกับเขาไหมไปลงบุรีรัมย์
ไม่ไปค่ะ <laughs> กลัวเขาไม่จอดให้ลง
อ๋อ กลัวเขาหมกป่าแล้วโอ้ยคนไทยไม่ได้ใจร้ายกันทุกคนหรอกนะ
กลัวเขาจะเอาไปปล่อยไว้หลังก็เป็น
บ่คิดบ่ฝันว่าสิมี Fc ลาวให้พามาซื้อรถจั่งซี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งอย่างที่ ที่ดีนะคะ ก็คือแบบภาษาท้องถิ่นนะคะ ภาษาอีสาน ภาษาลาว พูด พูดคล้ายๆกัน เว้าคล้ายๆกัน สำเนียงก็คล้ายๆกัน ความหมายก็คล้ายๆกันค่ะ เพิ่นก็เลยแบบว่า เออ ติดตามช่องเรามาจาก อั่น ภาษาที่เราเว้าจั่งซี้น่ะ ภาษาอีสาน ภาษาลาวเนาะค่ะ เพิ่นก็เลย เลยได้ อั่น เบอร์โทรมาติดต่อคุยกันจนได้ซื้อรถไปจั่งซี้อะค่ะ ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอพี่
เอารถเกี่ยวขึ้นก่อน
รถเกี่ยวขึ้นก่อน รถตีขึ้นตามค่ะ เดินหน้าขึ้นเลย เฮ้ยทำไมหัวลากคันนี้เป็นสันๆวะ สันๆ
อ่างโรเบิร์ตมันสั้น
หางสั่น
ขึ้นสองคันนี้ต้องเขาขึ้นราคาเพิ่มไหม เพิ่ม
เพิ่มนิดหน่อย
เพิ่มนิดหน่อยไม่ได้เพิ่มเยอะ
โกโก้ จะสั่งอะไร
ของเราที่ไหนโกโก้เย็น
โกโกเก้
ใช่ค่ะ
อ่า ที่เหลือเป็นวิปครีมนะคะ
แล้ว
นี่เจ้าของรถนี่เจ้าของรถเด้อ Fc โสดเด้อรอน้ำ
เจ้าของรถ เจ้าสัวน้อย
<laughs> เจ้าสัวหน่อยค่ะ
เจ้าสัวหน่อยประเทศลาว
ไม่ถ้าเทียบดูเงินที่เขามาซื้อเป็นเงินที่เยอะมากนะคะ ในประเทศของเขานะ
ที่ รวมรวมสองคัน ประมาณ
ไม่ราคาแต่ละคันไม่เหมือนกันเด รถตีอะแพงสุดรถรถตีมันล้านกว่านะคะ เพราะว่า ออกไฟแดงมา ปีหนึ่ง ประมาณปีหนึ่งค่ะ รถตี
พันล้าน
ฮะ
พันพันล้าน
กะละกะ
จะเขาเอิญกี่
กะสีหลายพันล้านกีบอยู่ มันเป็นรถเกี่ยวขนาดกลางค่ะ เพราะว่าเขาอยากได้ขนาดกลางนะคะ ก็จะหาได้
มาตั้งกี่วันแล้วนะ
หลายวันแล้วอ่ะ เรา
ประมาณสามสี่วันห้าวันได้
ประมาณสี่วัน
มาหา ไปดูคันนี้ไม่ถึงชั่วโมงหรอกว่าก็
อืม
เอาคันเอาคันนี้เลย
ซื้อง่ายด้วยค่ะ
ซื้อง่าย
เขาก็
ไม่ไม่เรื่องมาก
ไม่นายช่างเขาก็มาด้วยนะ นายช่างของประจำประจำบ้านเขาอะก็มาดูเขาบอกว่า มันเกี่ยวข้องดีก็คล่องจริงค่ะ ยอมรับว่ารถเกี่ยวโซนนี้มันคล่องอยู่แล้ว เราก็มาดูเรื่องเครื่องเรื่องอะไรนี่แหละ เราก็ว่ามันได้อย่างมันเสียอย่างเกี่ยวข้องบางทีเอ่อเครื่องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาบอก
ซ่อมเองได้
ซ่อมเองได้เขาบอกโอ๊ย จะสีกับมีซื้อง่ายค่ะ
แต่ถ้าเป็น
เพราะว่าหน้านี้มันหารถเกี่ยวยากมาก เพราะว่ามันเป็นหน้างานแล้วไงคะ หายากนะ อาจจะมีแต่ว่าราคามันแพง ค่ะ ซื้อรถหน้านี้ราคาแพงนะคะ ก็อย่างว่าเนาะอีกหน่อยเขาจะเกี่ยวข้าวกันแล้วใช่ไหมล่ะ เขาไม่ขายเขาเขาไว้เกี่ยวเขาก็ได้ตังค์อย่างเงี้ย รถตีดินรถตีดินเขาก็มีแล้วนะคะคันหนึ่งเป็นคันของเป็นอู่ของโชคทวีการช่าง เขามาซื้อไปคันหนึ่งแล้ว ที่บ้านก็มีคูโบต้านะคะเป็นคูโบต้าเนาะ รถเกี่ยวแบบนี้บ้านเขาไม่มีค่ะมีแต่คูโบต้าที่มีขาย
อันนี้เอาไปคันแรกของเรา
ก็หวัง ก็หวังว่าจะเราจะได้ไปเที่ยวบ้านเขาอีกสักครั้งนะคะ เขาก็ว่า เออก็ยินดี อยากแต่อ้ายบ่ไปหานั่นล่ะเพิ่นว่าซั้น
แต่ถ้าไปตอนนี้ยังไม่พร้อม
<laughs>
น้องบอกว่าเดี๋ยวให้พร้อมก่อนเด้ออ้ายตอนนี้ยังบ่พร้อมไปบ่พร้อมไปไปรับ
เห็นว่า Fc กินกันบ่ลงเลยยืนเสื้อขาวกับเสื้อดำใส่หมวกกันแหมเจ้าว่าบ่
เพิ่นสิว่าผัวเพิ่นหล่อคือเบาลาวเด้เนาะ
เอ้ ยว่าเท่านั้นเนาะเบิ่งว่ายืนแหมเจ้าว่าบ่อุ้ยอวยผัวกันละละน้อยอ๋อพี่ชาย เงี้ยเด้อเบิ่งเด้อกินกันบ่ลงเลย Fc สูงกว่าไอ้ดมอีกเด้ไอ้ดมสูงร้อยแปดสิบอะสูงกว่าอีกนะท้องแข็งปกเลยเด้ Fc ลาวเฮานี่ซิกแพคซิกแพค
ไม่บายหรอกบอก
บ่ผัวบอกให้ฟัง
ล่ามบายให้ดู
ฮะ
ที่ล่ามบายให้ดู
เออ ไอ้ดมไปไปบายให้เบิ่ง <laughs> ไม่น้องไม่กล้าออกกล้องค่ะมันเขิน จริงๆเขาเขินมากเลย แต่ว่า แต่ว่าก็ไม่ได้ห้ามไม่อะไรก็ให้ถ่ายแต่ว่าน้องแบบโอ๊ยเขินอะ เนาะพูดน้อย เป็นคนพูดน้อยค่ะ คนรวยเขาเป็นเป็นคนที่เว้าม่วนเว้าดีแล้วก็ถ่อมตัวเดะจริงๆอะคนมีตังค์ไม่ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะคะเขาเว้า
คือคนไทยเฮามีบ่มีก็โอ้อวดไว้ก่อนแล้ว
<laughs> อิหยังนะ <laughs> มันบ่คือคนไทยมันก็บ่บ่เชิงจั่งซั้นหมายถึง
หมายถึงเรา
คนบางเทื่อคนบ่มีเขาก็ อั่น รู้เว้าคือกันเว้าดีเว้าม่วน
โอ้
เรื่องจั่งซี้มันก็แล้วแต่บุคคลแหละเนาะแม่นบ่ มันก็เทียบกันไม่ได้เหมือนเหมือนอย่างว่าล่ะ มันก็ต้องมีคนดีคนไม่ดี ปะปนกันไปแหละ แล้วแต่ว่าเราจะไปเจอคนในลักษณะแบบไหนมาแค่นั้นเองนะเดี๋ยวรอดูรถตีขึ้นอีกค่ะ ไป ขึ้นหัวลากคันนี้ไปนะคะ ไปมุกดาหารพุ่นล่ะ Fc พบพ้อนำทางก็บีบแตรทักทายเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ
อุบลไม่ใช่ดิ
ไปอุบลบ่
ไปช่องเมก
เออ ช่องเม็กอยู่ไสอุบลบ่
อุบลค่ะ
บ่ <laughs>
มุกดาหารนั้นมันด่านอะไรนะ
เขามาทางมุกดาหารแม่นบ่
แมนแต่ว่าสิเอาเขาทางช่องเมก
อ๋อ
มันดอกว้า
<laughs> โอ้ผู้บ่าวยืนตากฝนอันบ่แฉะบ่จืนบ่น้อผู้บ่าว คนที่ยืนอยู่อันนี่นี่นี่ ที่ใส่แมสสีฟ้าๆนั่นก็เป็นคนไทยนะคะ เพื่อนเพื่อนทีมงานเขา เป็นกัปตันค่ะ กัปตัน กัปตันนักบินค่ะ กัปตันเกินกัปตันเนาะนักบิน
บิณฑบาตแล้วเนาะ
บ่เป็นบินทบาทเด้อกัปตันจริงๆนะ กัปตันอยู่ดอนเมืองค่ะ ของไอ้นั่น บางกอก แอร์เวย์นะคะ กัปตัน
แกบินไปทางไหนบ้าง
แกก็บินแกบอกว่าบินไปทั่ว ลาวเขมรเนี่ยไปได้หมดจีน
มัน
ก็เว้นแต่ว่า จะขึ้น แบบไหนเขาก็บ่รู้นะว่าเขาเอิ้นแบบใดภาษาเขาแม่นบ่ล่ะ ก็เหมือนเขาเว้นเขากะหรือเปล่าว่าการนั้นสิได้ไปไสไปไส
ก็ปีนี้เนี่ยก็ก็ได้ตั้งแต่วันแรกเลยเนาะมาดูวันแรกก็เอาเลย
ขึ้นแพ็คคู่สรุปว่าได้ไปสี่คันค่ะ รถเกี่ยวสอง รถตีหนึ่งแล้วก็รถฉีดยาหนึ่ง มีแต่ได้ซื้อรถทีเดียวสี่คัน
ต้องรวยแบบนี้
แล้วก็ฝากถึง Fc นะคะเฮาบ่จำเป็นต้องแบบ เหยียดกันก็ได้แหมเพิ่นว่า ลาวเข้ามาไทยนี่ลักลอบเข้ามาหรือเปล่าต่างด้าวอย่างงู้นอย่างงี้มันมัน มันต้องให้เกียรติกันนะคะ Fc ค่ะบ่ว่าสิเป็นคนไทยคนลาวคนเขมรหรือหรือจั่งใดก็เราก็เป็นคนคือกันแหมเนาะ เขามาซื้อรถขนาดนี้เขาก็ต้องมาถูกต้องตามกฎหมายแหละค่ะใช่ไหมเขามีเงินมาซื้อขนาดนี้ได้ เนาะเราต้องให้เกียรติกันนะคะ คนคือกันกินข้าวคือกันค่ะ ย่างเทิงขี้ดินคือกันนะคะเรา บางทีก็จั่งใดล่ะ
ได้แล้วค่ะใส่ถุงเลยจ้ะ
การขายเรียบร้อยสองคันค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีจ้า